ก็บ่ไปลอยกระทงนำท่านเด้ครับ เออ มันก็สิต้มท่านตั๋วท่านนี่แหล้ว แม่นบ่ล่ะ มิจฉาชีพบ่หยุด บ่ว่าวันพระวันโกนวันเจ้าวันหยัง เออ ขึ้นปีใหม่ปีเก่ามันเอาให้เรียบครับ โกงได้โกง ครับ อย่าไปกดลิงก์ทั่วทีปนะครับ มันจะมีลิงก์เชิญชวนให้ลอยกระทงทางออนไลน์นี่มาแล้ว บางเทื่อพี่น้องเฮาบ่มีโอกาสไปลอยกระทงของจริงนะครับ มันส่งลิงก์มาลอยกระทงทางออนไลน์บ่ส่งมาทาง เอส เอ็ม เอส ทางอีเมล บ่ฮู้ที่ไปที่มาจากหน่วยงานไหนส่งมาบ่ฮู้เลย เฮาเห็นปุ๊บ อ้าว ผู้เฒ่าอยากลอยกระทง ผู้บ่าวผู้สาวบ่มีโอกาสไป เออ ลอยทาง ออนไลน์นี่ละวะ แม่นบ่ครับ เสร็จเลยเด้ ไปกดตามที่เขาบอก ศึกษาบ่ดี เงินท่านก็จะลอยไหลไปกับ กระทงของมิจฉาชีพ เสร็จอีด่างเลยเลยครับ อย่า เด็ดขาดเลย อืมแต่หลงกลมันเรียบร้อยเลยลอยกระทงบ่หลง มิจฉาชีพ ครับท่องไปเลย อืมอย่าไปโหลดแอปจากแหล่งที่บ่น่าเชื่อถือ ครับแหล่งที่เขาน่าเชื่อถือมันก็มีอยู่ก็เบิ่งเอาเป็น Play Store บ่ เออเป็นของที่ไว้ใจได้บ่คันบ่แม่นอย่าไปหาโหลดกดทั่วทีปทั่วแดนเด้ ไปเจอมิจฉาชีพแล้วแย่เลย นอกจากนี้แล้วยังมีไวรัสอีก มีมัลแวร์อีกมีหลายๆอย่างนี่ครับที่มันมากับ ครับระบบของมันที่เขาปล่อยไว้ ส่งผลต่อข้อมูล ของท่านนะครับที่จะรั่วไหล ข้อมูลส่วนตัวของท่านนะครับบางเทื่อ มีทั้งวันเดือนปีเกิดเด็กสิบสามหลัก แม่นบ่ครับสถานะของท่านบัญชีเงินฝาก เออเลขที่โฉนดอิหยังต่างๆอยู่ในนั้นบ่ได้มันเอาไปเบิดเลย เออ อย่าไปกรอกข้อมูล ที่บ่จำเป็น เขาให้กรอกนั่นกรอกนี่เพื่อจะได้ของแถม <laughs> นี่ไปหากรอกเนี่ย ครับอย่าไปเห็นแก่ของแถมครับ อืมเขาจะส่งนั่นส่งนี่มาให้ให้เสื้อให้หยังขอข้อมูลแหน่จังซี่ครับมันก็รอถามเขาไปก่อน อืมถามไปถามมาก็ลงเลิกได้บาทนี้ นั่นมาครับถามรายละเอียดเกี่ยวกับ ท่านออมเงินฝากเงิน อยู่ธนาคารไหนสถาบันการเงินใดมีหมายเลขบัญชีตัวเข้าไปเพื่อจะแจกของให้เขาเขาก็เห็นแก่ลดแลกแจกแถม ของสมนาคุณบอกเข้าไปเบิดเสร็จเลย